สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับโยโกฮินาตะนะครับ เอาจริงนะตอนแรกอะมันไม่ได้ชื่อโยโกฮินาตะแต่ผมอะเปลี่ยนชื่อช่องดีกว่าเพราะชื่อนั้นนะมันไม่เข้ากับพวกยูทูบเบอร์นะครับ ซึ่งผมครับก็ได้ก็เพิ่งจะเข้ามาในรหัสในอีเมลนี้นะครับในไม่ช้านะครับ เพราะว่าที่เข้ามาเนี่ยเพราะว่าเห็นว่าผู้ติดตามมันเยอะไงแล้วก็ยอดวิวมันสูงขึ้นไงพอผมทำคลิปไหนแต่แต่ละคลิปนะครับ ช่องผมนะครับดูไม่ค่อยจะมีสาระสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมนะครับก็จะทำให้คลิปผมนะครับมีสาระเพิ่มขึ้น ทุกคนจะได้ดูว่าผมนั้นมีไม่ดูปยอไปนะครับทุกคน ก็เข้าเกมมันได้แล้วนะครับ ซึ่งผมก็จะเลือกเซิร์ฟที่1ไม่ได้เล่นยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ เดี๋ยวเอาเซิร์ฟที่10ดีกว่า เน็ตผมมันช้าแล้วโอเคนะครับ เอาอันไหนเดี๋ยวเอาอันแรกดีไหม เอาอันที่4ดีกว่าเอาอันแรกอะไม่ใช่อันที่4จริงๆนะครับผมอยาก cast เกม GTA San อะแต่ผมใช้ Android 11 ไง แล้ว Android 11 อะมันเล่น GTA San ไม่ได้อะซึ่งก็เสียใจนะครับไม่รู้ Android 12 จะเล่นได้หรือเปล่า แต่ถ้าเล่นไม่ได้ผมจะได้ขายโทรศัพท์เครื่องนี้ กะว่าจะขายตั้งแต่แรกแล้วครับเครื่องนี้ นะครับ แล้วก็ ผมก็ไม่มีอันนี้ด้วย ไม่มีหูฟังด้วยถ้ามีก็จะได้อัดคลิปง่ายๆหน่อยนะครับ หูฟังความจริงก็มีนะครับหูฟังแต่พังไปแล้ว นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับผมจะอธิบายก่อนนะครับก็คือเกมนี้ มันจะเป็นเกมผีไงซึ่งมันเป็นแนวของเทเลทับบี้ แล้วก็เขาก็จะให้เราเก็บของซึ่งเดี๋ยวผมเล่นตอนนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะสอนสร้าง ห้องนะครับ แต่ผมตามเพื่อนๆเนี่ยแหละแล้วก็การวิธีเล่นนะครับก็คือ ให้เราเข้าไปใช่ไหมซึ่งถ้าเราเก็บของมาเยอะก็ไม่ใช่ คือถ้าเรา ก็คือถ้าเรา เก็บก็คือถ้าเราเปิด เซิร์ฟเวอร์ก็คือให้เพื่อนเข้า มาเยอะๆนั่นแหละครับแล้วก็ ซึ่งของที่จะเก็บนะครับก็จะมีเยอะขึ้นนะครับซึ่งโอ้โหแต่ละตัวอะไรเนี่ย อะไรนี้ จริงนะผมเล่นมาผมไม่เคยเจอเลยตัวนี้ ตัวอะไรนี้ ตัวอะไรนี้ เฮ้ยหุ่นยนต์ก็มา เอาจริงเลยเอาติด เอาเกมบั๊ก เอาติด ตาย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 เกมบั๊กอะ ชี้ หาครับเล่นใหม่นะครับ อันนี้นะ ก็คือให้เรานะครับกดเข้าไปที่สร้างห้องนะครับ แล้วเราก็จะเลือกอันไหนก็ได้ครับอันนี้โหมดโปรดโหมดตอนเช้าอันนี้โหมดตอนเย็นแล้วก็อันนี้โหมดกลางคืนซึ่งผมจะเอาโหมดตอนเช้านะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นที่ให้เพื่อนจอยเข้ามานะครับ มัน ส่วนของที่จะเก็บนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นตามอันนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมสร้างอันนี้เดี๋ยวผมตั้งชื่ออันนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งผมก็ได้ตั้งชื่อไปที่เรียบร้อยนะครับ ให้เรานะครับกดเข้าไปให้เรานะครับกดคำว่าเล่นนะครับ ซึ่งช่องนี้นะครับ ถ้าจะให้พูดแบบ อธิบายนะครับ อาจจะยากหน่อยเพราะว่าผมมันก็เป็นคนที่ลิ้นพันนะครับ โอเคนะครับ เข้าห้องนี้นะครับ แต่ผมขอไม่เล่นคนเดียวนะครับ ผมก็กลัวผีเป็นเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเล่นกับเพื่อน โอเคนะครับ เราก็เข้าเสร็จแล้วนะครับ ซึ่ง จะเอาไหนดี เอาที่คนเยอะๆนะครับ จะได้เล่นง่ายๆหน่อย เอาแรกก็ได้ คนน้อยนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ซีเรียส โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งตามเพื่อนไปนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเคนะครับ เกมนี้ก็ไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่นะครับ แต่จะน่ากลัวก็คือเสียงของผีของตัวสีน้ำเงินนะครับ แต่ผมจับชื่อไม่ได้นะครับ เสียงก็คือถ้าเราอยู่ใกล้ๆมันจะมีเสียงกรี๊ดออกมานะครับ ซึ่งทำให้ผมตกใจหลายครั้งแหละ อันตอนที่ผมเล่นแรกๆอะผมเล่นกับเพื่อนใช่ไหม ผมกับเพื่อนผมอะ ตะโกนกันดังเลย เพราะว่าตกใจครับ อ้าวแล้วเพื่อนๆอะเอ้า ทุกคนออกเซิร์ฟหมดเลย เอ้าทุกคนออกเซิร์ฟหมดเลยอะ ไม่อยากเล่นคนเดียว ขอโทษนะครับทุกคนผมไม่อยากเล่นคนเดียว โอเคนะครับ ผมก็กลับมาได้มีเพื่อนๆเล่นนะครับ ผมไม่กล้าเล่นคนเดียวโอเคนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งเราก็จะกลับมาที่เดิมแล้วซึ่งเราก็จะเข้า map นี้เลยนะครับ ไม่ใช่ map เล่น Roblox เยอะเกินไป เอาจริงนะครับ ถ้า Roblox ไม่ล่มป่านนี้ผม cast ไปแล้วนะครับ แต่ Roblox มันล่มนะครับ แล้วโทรศัพท์ผมก็ไม่ได้แรงอะไรด้วย ก็คือโทรศัพท์ผมก็ไม่ได้แรง คอมผมก็ไม่ได้แรง เน็ตก็ไม่ได้แรง หูฟังก็ไม่มี ซึ่งผมก็ไม่กล้าจะ เอาลง YouTube นะครับ เพราะว่ามันจะดูเชยๆไป แล้วก็กลัวว่าแบบคนอื่นจะรังแบบรู้สึกเบื่อๆว่าโทรศัพท์ผมกาก ประมาณนี้ว่า อุ้ยช่องนี้เกมแหลกเกินไปอ่ะไม่สนุกเลยช่องกากช่องกากกากแบบนี้ มันก็เลยแบบไม่ค่อยจะลงคลิปนะครับ ซึ่งผมก็เจอผีแล้วนะครับ โอ้ ผมจะดูลักษณะครับ เนี่ยหน้าตามันนะ เดี๋ยวผมมาดูชัดๆเลย เนี่ยหน้าตาก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับ แต่กลัวที่เสียงนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งเสียงดูนะครับ เกมเสียงโคตรดังอะ ดูหน้า โอเค ตัวผีตัวนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ อยู่นิ่งเลย เซิร์ฟที่ชนะแล้วเหรอ เห็นทำไมผีมันไม่มีเลยอะ ผีตัวนั้นก็อยู่นิ่งมาก โอเคนะครับ ผีตัวนั้นหายไปไหนแล้ว โอเค ผีฆ่าน้อยฆ่าฉันหน่อย โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็ไม่ได้คิดว่ามาแคสนะครับ แต่จะมาสอนทุกคนนะครับ เล่นเกมนี้นะครับ ก็คือวันนี้เป็นวันHalloween ผมก็จะมาแคส ไม่ได้แคสแบบสอนเล่นนะครับ ก็แค่ชวนเล่นนิดหน่อยนะครับ ทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะเบื่อหรือเปล่านะครับ แต่ที่ผมทำเนี่ย ก็อยากได้ยอดวิวแล้วก็นะครับ ก็อยากจะทำ YouTube มาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ ก็ผมก็ขอลาตัวลาไปก่อนนะครับ ผมก็จะไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน ผมรักคุณนะครับ